กลับมาพบเจอกันกับลุงเลโอจ้า วันนี้จะพามาดูบ้านแสงโสม นี่บ้านของคาราวานมิดไนท์ มองไปตรงนู้นเห็นไหมเห็นไร่โสมและบ้านแสงโสม เรามาดูกันว่าระบบบ้านนี่ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ล็อกประตูได้ คนนอกเข้าไม่ได้นะ ดูคนนอกเข้าไม่ได้ ต้องคนถือกุญแจเท่านั้น ปึ๊บเปิดเข้าไป ไขเข้าไปก่อน แอดเห็นบ้าน แม่ห้องนั่งเล่นงดงาม มีกิตมีเปียโนด้วยนะ ตรงนี้ดีเปียโนได้ ทำมาตรงนี้เป็นห้องกินข้าว แหม อบอุ่น นี่ อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก บรรยากาศดีไหมล่ะ อันนี้ห้องอะไรอะ อ๋อ ทางแยก อันนี้ไฮไลท์เลย อ่า ก็คือ ที่เก็บของ เก็บได้ สองพัน ช่อง ไม่มีอะไรหรอก พวกเราอะ ก็เก็บโสม เก็บหนัง เออ แล้วตรงนี้ก็เตียงนอน เอ๊ะ นอนได้ เห็นไหม แต่ว่า ถ้านอนสี่ทีครบก็ต้องทำความสะอาดเตียงนะ เหมือนโรงแรมนะ ถามว่าทำไมมิดไนท์เราเอาที่นี่หรอ นอกจากความสะดวกสบายแล้ว ความสวยงามแล้ว อย่างแรกเลยก็คือมิดไนท์พวกเราปลูกโสมเป็นประจำ ใช่ไหม เรามาเปิดแผนที่ดูกัน นี่ เราอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นไร่โสม อ่า ลงมาตรงนี้เป็นแดนใต้ นี่ ง่วงเราก็แวะนอนได้ ปลูกโสมเราก็แวะนอนได้ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้ เป็นที่ล่าสัตว์ แหม ใกล้แบ็ควอเตอร์ เบิกเกวียนได้ นี่แหละ คาราวานอื่นก็เอาใจช่วยนะ ขอให้ได้บ้านกันไวๆนะ บ้านมันนอนได้ แล้วบ้านมันก็เก็บของได้ ก็ถือกุญแจได้ทั้งหมด สิบ คน ดอก ห้าดอกแรกฟรี ห้าดอกหลังดอกละแสน แล้วก็เล่นกันเยอะๆล่ะ ถามว่าเล่นกันที่ไหนก็เล่นกันที่นี่เลย REDM เมือง Downtown อืม หนึ่งแปดหกหก เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า